วันครับเลขออกครับบนสองห้าสองล่างสองสองครับ วันนี้จะลงคลิปของป้านีนะครับผมเนาะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับวันที่สองธันวาคมสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับเป็นเลขของป้านีนะครับผมเนาะ ปล่อยต่องวดนะครับเลขป้านีครับ งวดที่แล้วนะครับเลขป้านีนะครับผมเนาะ นี่ครับ เลขออกบนครับสองห้าสองล่างออกสองสองนี่ครับ บนสองห้าสอง ล่างออกสองสองครับเข้าที่ห้าสองนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามในเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับผม เลขป้านีนะครับ คลิปที่แล้วผมลงไปครับของ เอฟ ซี เลยนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องกับเห็นเยอะมากครับผม เอฟ ซี เลยนะครับสี่คู่เงินล้าน ล่างอย่างเดียวนะครับผมเนาะ นี่ครับ หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดครับ เลขออกเมื่อวานนะครับเข้าที่สองสองล่างนะครับ เลขสูตรนี้ครับผมเนาะเข้ามาแล้ว หลายงวดติดต่อกันครับผมนี่ครับ เลขสูตรนี้นะครับของ เอฟ ซี เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับผม สามหกครับเลขออกหกสามครับสามหนึ่งครับเลขออกสามหนึ่งครับ แปดห้าครับ เลขออกห้าแปดครับ เจ็ดเจ็ดครับเลขออกเจ็ดเจ็ดครับ หกหนึ่งครับเลขออกหกหนึ่งครับ เจ็ดแปดครับเลขออกแปดเจ็ดครับสามเจ็ดครับเลขออกสามเจ็ดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ งวดที่แล้วนะครับนี่ครับสองสี่สองสามสองสองสองหนึ่งครับ นี่ครับ เขามาแปดงวดติดต่อกันครับเนาะเลขชุดนี้ก็ถือว่าน่าติดตามมากครับ น่าติดตามนะครับเลขชุดนี้นะครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับ เอฟ ซี เลยครับสี่คู่เงินล้านล่างอย่างเดียวครับ ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า ห้าสี่นะครับผมเนาะ ล่างอย่าลืมนะครับผมเนาะกลับด้วยนะครับสี่คู่เงินล้านล่างอย่างเดียวนะครับกลับด้วยนะครับ โอเคครับผมเนาะ ผมว่าสูตรนี้ครับเนาะผมว่าสูตรนี้นะครับ เอฟ ซี ทางช่องคงจะทำเป็นนะครับผมเนาะนี่ครับคงจะทำเป็นนะครับ ถ้าใครอยากทำเป็นนะครับผมเนาะก็ ไปดูของงวดที่แล้วครับของ เอฟ ซี เลยนะครับเพราะว่าผมบอกรายละเอียดเบิดแล้วครับผมเนาะงวดที่แล้วครับแต่ว่างวดนี้จะไม่ลงสูตรให้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมเนาะของป้านีครับผมเนาะของป้านีนี่ครับ เลขออกสองห้าสองล่างสองสองครับ แล้วก็ที่ผมทำคลิปไปนะครับผมเนาะ สรุปเด่นล่างครับผมนี่ครับ อาจารย์ตีให้สองเลขล็อกกทมให้สอง วิ่งล้านให้สอง เอฟ ซี ภูเก็ต ให้สอง เอฟ ซี เลยให้สองพี่ทอพารวยให้สองแม่สระบุรีให้สอง เลขวิ่งเงินล้านไม่ใช่เลขวิ่งสนามบินน้ำก็ให้สองครับนี่ครับ สรุปเด่นล่างแปดสำนักครับชนกันที่สองเม็ดเดียวนะครับชนกันที่สองเม็ดเดียวครับ โอเคนะครับผมเนาะแล้วก็นี่ครับผม หลังจากบ่อยมาประมาณ สามสี่ งวดไม่ใช่ สามสี่ เดือนติดต่อกันนะครับผมเนาะพี่หนึ่งค่าแค่ครับผมเมื่อวานลงคลิปไปครับ นี่ครับพี่หนึ่งค่าแค่นะครับ ห้าสองตรงๆครับ ศูนย์สองสองครับผมห้าสองสองครับนี่ครับ เลขออกสองห้าสองนะครับผมเนาะ ตัดเล่นนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะของพี่หนึ่งคาแคร์ครับผมกลับมาแล้วครับผมเนาะ นี่ครับ หลังจากพันบ่อยมาประมาณ สามสี่ เดือนครับผมเนาะงวดที่แล้วนี่ให้มางวดแรกครับผม อ่ะงวดนี้ตามต่อครับผมเนาะ มาครับผม บ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องมาดูเลขของป้านีดีกว่าครับผม เลขของป้านีนะครับ เลขป้านี หมู่บ้านนี้ครับผมเนาะ เมื่อวานครับผมได้เฮครับเมื่อวานครับผมถูกที่ ห้าสองบนนะครับห้าสองบนนะครับ ถูกที่ห้าสองบนนะครับ นี่ครับเพราะว่า เลขความฝันผมครับผมเนาะนี่ครับผมซื้อ ห้าเก้าสองกลับไปกลับมาครับผมเนาะหกประตูแล้วก็สองตัวด้วยนะครับ ถือที่ห้าสองนะครับผมเนาะ นี่ครับ เมื่อวานนี้ได้เฮห้าสองมาครับผมมาดูเลขป้านีดีกว่าครับ เลขป้านีครับ เลขป้านี เลขป้านีครับ งวดนี้มี สองสาม สองสาม แล้วก็ ห้า หกครับ สองสามห้าหกครับผม แล้วก็ เก้า ศูนย์ครับ สองสามห้าหกเก้าศูนย์นะครับ งวดที่แล้วสองสามห้าหกแปดเก้านะครับงวดนี้ สองสามห้าหก เก้าศูนย์ครับ ลงวันที่ หนึ่งทับหนึ่งสองทับหกแปดครับไม่ใช่ วันที่สิบหก เขียนผิดแล้วสิบหกธันวาคมงวดนี้นะครับ มาครับผมมาแคปหน้าจอนะครับผมเนาะสำหรับเลขของป้านีนะครับเลขของป้านี งวดที่แล้ว นี่ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้เลขของป้านีนะครับเลขของป้านี มีสองมีสามมีห้ามีหกมีเก้ามีศูนย์ครับ นี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอเอาเดอร์นะครับผม โอเคครับเมื่อวานนี้มีใครถูกบ้างเนาะครับผมเนาะบนสองห้าสองล่าง ล่างออกสองสองครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับผมเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ